3, 2, 1.
ยุทธภูมิคืนถิ่น ตอนที่ 2 หลังจากที่ตื่นมาก็มานั่งคิดทบทวนในเรื่องราวความฝัน ที่ได้ฝันถึงตัวทิวาเองก็ยังแปลกใจอยู่เพราะความฝันนั้นนานๆทีทิวาจึงจะฝันนับดูได้เลยหลังจากที่นั่งทบทวนความฝันแล้วทิวาก็ลุกไปอาบน้ำเพื่อเตรียมตัวจะไปทำงาน ซึ่งช่วงนั้นทิวาเข้ามาทำงานที่สุวรรณภูมิ ก็เลยคิดว่า หากมีเวลาก็จะไปพิสูจน์เรื่องราวในความฝันว่ามันจริงเท็จแค่ไหน จนมาเดือนพฤศจิกายนทิวาก็ได้รู้จักกับเพื่อนคนหนึ่ง ที่อยู่โคราชคุยกันถูกคอเหมือนเคยรู้จักกันมานาน ก็ได้วางแผนที่จะไปเที่ยวกันนัดเจอกันครั้งแรก เดือนธันวาคม แต่ทิวาก็มีเหตุ ไม่ให้ได้ไปจนเวลาล่วงมาจะปีใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นวันหยุดยาวก็นัดรวมตัวกัน ที่สระบุรีทิวาก็ทำงานเรื่อยๆ จนมาถึงวันที่ 30 ธันวาคม ที่ทางที่ทำงานหยุดทิวาจึงเก็บเสื้อผ้า 2-3 ชุดเดินทางไปที่สระบุรีบ้านเพื่อนอีกคนทิวาออกเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ขับไป เส้นนครนายกแก่งคอยขับไปเรื่อยๆแบบไม่เร่งรีบ เพราะเส้นทางที่ค่อนข้างเปลี่ยว จากสุวรรณภูมิ ไปถึงนครนายกก็เกือบเที่ยงออกจากนครนายกวิ่ง ตรงเส้นบ้านนาแก่งคอยก็ไวขึ้นถนนโล่งแดดดีฟ้าเปิด แต่พอขึ้นเขาช่วงออกจากบ้านนาจะเข้าแก่งคอยก็มีฝนตกกลางแดด อันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยแต่ยังดีที่ไม่ฝนตกไม่แรงที่ว่าขับรถมาถึงแก่งคอยก็เกือบ4 โมงเย็นมาถึง3แยกแก่งคอยที่ว่าก็เลี้ยวขวาจะเข้าสระบุรีมาถึงสะพานลอยก็ได้โทรหาเพื่อนถามว่าเพื่อนอยู่ที่ไหนเพื่อนก็บอกว่าพากันอยู่ที่เซ็นทรัลสระบุรีให้ไปพบกันที่นั่นแล้วค่อยเข้าไปบ้านกันเมื่อมาเจอกันก็ทักทายคุยกันแป๊บหนึ่งจึงพากันเข้าบ้านที่พุทธฉาย มาถึงพุทธฉายตรงกองพันทหารม้ากรม5ซึ่งบ้านของเพื่อนอยู่ที่นั่นก็ได้พากันแวะตลาดซื้อของเพื่อไปทำกินกันเสร็จที่ตลาดก็พากันเข้าบ้านมาที่ห้องเช่าที่เพื่อนเช่าไว้ ส่วนบ้านนั้นอยู่อีกที่หนึ่งใกล้ๆกันก็พาเข้าห้องไปเก็บของจากนั้น จึงไปที่บ้านของเพื่อน ซึ่งพ่อกับแม่เพื่อนอยู่ที่นั่นไปถึงที่วาก็ยกมือไหว้พ่อแม่ของเพื่อนและท่านก็จัดหาทำกับข้าวมาให้นั่งกินกัน เป็นการรวมตัวกันครั้งแรกที่ต้องบอกว่าสนุกสนานพอสมควรพอนั่งกินฉลองกันก็มีเด็กคนหนึ่งเป็นคนพิการช่วงเอวนั่งรถเข็นออกมาจากบ้านที่วามองเห็นก็ได้เอ่ยปากคุยกับเพื่อนว่า เด็กคนนี้มีกรรมเป็นกรรมที่พ่อแม่ทำมา เพื่อนก็ตกใจพ่อกับแม่ก็ตกใจที่ได้ยินที่ว่าพูดแบบนั้นแม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเด็กคนนี้แม่แกรับจ้างเลี้ยงให้เขาที่ว่าจึงถามแม่เพื่อนว่า แม่ครับแม่ของเด็กคนนั้นก่อนนี้เคยทำอาชีพค้าขายใช่ไหม ทำการค้าเกี่ยวกับชีวิตสัตว์จำพวกกบเขียดปลา ที่ว่าเห็นสีหน้าของแม่แกอึ้งๆเหมือนตกใจในสิ่งที่พูดจากนั้นแกก็เล่าว่า ใช่เมื่อก่อนแม่ของเด็กคนนี้ได้ทำค้าขายพวกกบเขียดปลาตามตลาดมาก่อนที่จะท้องทำจนคลอดลูกคือเด็กคนนี้พอคลอดได้2 ปี แม่เด็กก็เลิกกับสามีเก่าและมาได้สามีใหม่ จากนั้นก็เปลี่ยนอาชีพมาทำโรงงานในสระบุรีแทน แม่แกก็สอบถามทิวาต่อว่า ทำไมถึงรู้ล่ะลูก เพราะเราเองก็เพิ่งจะมาที่นี่ครั้งแรกและเพิ่งเห็นเด็กนี่ครั้งแรก ทิวาก็บอกแม่ไปเพียงว่า มันมีภาพต่างๆมาในหัวของผมครับเป็นภาพเกี่ยวกับเด็กคนนี้ สักพักทิวาก็เหมือนได้รับสัมผัสจากอะไรสักอย่างที่บ้านหลังนี้ทิวาก็ถามแม่ว่า แม่ครับที่บ้านนี้มีผู้ชายคนหนึ่งตายใช่ไหมเมื่อไม่นานมานี้ แม่ก็อึ้งกับสิ่งที่ทิวาพูดเพราะตัวทิวาเองก็ไม่ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านนี้มาก่อนเพราะเป็นบ้านแฟนของเพื่อนแม่แกก็ตอบทิวาว่า ใช่เพิ่งเสียไปช่วงหลังสงกรานต์ปีนี้ เมื่อทิวาได้ฟังที่แม่เล่าทิวาก็ได้บอกแม่แกว่า เขายังไม่ไปไหนนะแม่ แม่แกก็บอกว่า แม่ก็รู้ว่าเขายังไม่ไปไหน เพราะก่อนหน้านี้2 เดือน แม่ได้ไปดูหมอมาเหมือนกัน หมอร่างทรงก็บอกแม่แบบที่เราบอก ทิวาก็บอกแม่ต่อว่า ให้แม่ทำบุญส่งบุญใหญ่ๆให้เขาเยอะๆนะครับความห่วงผูกพันของวิญญาณจะได้หลุดพ้นจากบ่วงนี้ จากนั้นก็ได้พูดคุยถามสาระทุกสุขดิบกันตามปกติจนใกล้เวลา4 ทุ่มก่อนจะกลับห้องแม่เพื่อนก็พูดกับทิวาว่า อ้ายนายเป็นหมอดูหมอทรงรอถึงได้รู้อะไรๆในบ้านและเรื่องราวตามที่บอกแม่ ทิวาก็ตอบแม่แกไปว่า เปล่าครับแม่ผมไม่ได้เป็นหมอดงหมอดูอะไร ผมก็ทำงานตามปกติอยู่ที่กรุงเทพ และได้รู้จักกับเพื่อนทางบีก็ประมาณจะปีหนึ่งได้แต่เพื่อนก็ไม่ได้เล่าเรื่องราวทางบ้านให้ผมฟังอะไร คุยกันส่วนมากก็จะเป็นที่เที่ยวที่ทำบุญและนัดกันว่าจะมาเข้าดาวกันที่นี่ ทิวาก็บอกแม่ต่อว่า ผมผิดนัดกับเพื่อนมาครั้งหนึ่งช่วงต้นเดือนธันวาคม ที่นัดกันว่าจะมาทำบุญไหว้พระที่สระบุรีจนมาถึงตอนนี้แหละที่ได้มาที่แก่งคอยและได้รู้จักกับน้องสาวคนหนึ่งซึ่งเขาก็มีความสัมพันธ์กับผมมาแต่อดีตก็เลยนัดรวมตัวกันที่นี่แต่วันนี้น้องสาวไม่ได้มา ผมกับเพื่อนจึงคิดว่าวันพรุ่งนี้จะไปที่ถ้ำค่อยแวะหาน้องสาวคนนั้น หลังจากพูดคุยกันจบก็ช่วยกันเก็บของเข้าครัวเสร็จแล้วก็กลับมาที่ห้องเช่าเพื่อนอนพักผ่อนเพราะวันนี้เดินทางมาไกลทั้งวันมาถึงห้องเช่าที่วาก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเตรียมตัวนอนก่อนนอนที่วาก็สวดมนต์บทสั้นๆแล้ว ก็นั่งสมาธิราว20 นาทีก็ออกจากสมาธิแล้วล้มตัวนอน เช้าวันใหม่ที่วาตื่นมาก็อาบน้ำแต่งตัวเพื่อจะได้เดินทางไปที่ถ้ำเวลา 9 นาฬิกานอนทุกคนพร้อมหน้ามีที่วาเพื่อนที่วาแฟนเพื่อนและพี่สาวแฟนเพื่อนก็ขึ้นรถกระบะเพื่อนเพื่อจะไปที่ถ้ำออกจากบ้านมาถึงแก่งคอยที่วาและเพื่อนก็แวะเข้าไปบ้านน้องสาวอีกคนแต่น้องสาวไม่อยู่บ้านจึงมาที่ร้านขายของงอเพราะน้องสาวจะมาช่วยน้าขายไก่ย่างส้มตำตรงสามแยกแก่งคอยบ้านนามาถึงร้านก็ได้พากันจอดรถที่ริมถนนใหญ่หน้าปากซอยพากันเดินมาที่ร้านไก่ ย่างส้มตำ ก็มาเจอน้องสาวที่มีความผูกพันกันมาจากอดีตน้องสาวคนนี้เขาก็ระลึกอดีตได้พอมาถึงใน ดอกันเท่านั้นและบรรยากาศที่มีแดดเปรี้ยงๆกลับมีเมฆมาปกคลุมดวงอาทิตย์เอาไว้ทำให้ท้องฟ้ามันมืดมัวสลัวๆเหมือนฝนจะตกและมีลมแรงพัดจนเกิดเป็นพายุหมุนพัดเอาถนนซอยตรงนั้นที่ทิวากับทุกคนยืนอยู่มองเห็นลมหมุนนั้นยังกะทอร์นาโดเลย สักพักลมหมุนได้หายไปพร้อมกับท้องฟ้าที่มืดครึ้มก็สว่างมีแสงแดดส่องออกมาทิวากับน้องสาวเจอกันตรงหน้าร้านไก่ย่างเธอเห็นหน้าทิวาก็วิ่งเข้ามากอดเอวทิวาสักพักก็ปล่อยมือเธอพนมมือยกมาไหว้ทิวาที่หน้าอกพร้อมเสียงที่เธอได้เอ่ยออกมาว่า พี่ชายน้องกราบไหว้สาเจ้าพี่ของน้อง ทิวาเองตอนนั้นก็เหมือนอยู่ในภวังค์ยกมือขึ้นลูบผมหัวเธอที่ซบหน้าอยู่อย่างนั้นพร้อมเอ่ยปากว่า ไหว้สาเจ้านางน้องพี่ พอน้องสาวเธอเงยหน้าขึ้นเธอก็น้ำตาไหลเป็นทางอาบแก้มความรู้สึก ในขณะนั้นมันบอกไม่ถูกจริงๆเหมือนความผูกพันพี่น้องที่ไม่ได้พบเจอกันมานานแสนนานแล้วเหมือนสวรรค์ส่งให้ได้มาพบกันหลังจากที่ทักทายพูดคุยกันอยู่พักหนึ่งทิวาก็ชวนน้องสาว ป่าเจ้าฝนไปเที่ยวถ้ำกัน ฝนก็ตอบว่า น้องไปกับพี่ชายไม่ได้หรอก ทางร้านน้ำไม่มีใครช่วยขายของ ทิวาเองก็ไม่อยากบังคับน้องเลยบอกน้องว่า งั้นพวกพี่ไปก่อนนะฝนเพราะกว่าจะเข้าถ้ำแล้วออกมาวัด เพื่อแวะไหว้หลวงตาเดี๋ยวมันจะค่ำ ทิวานัดน้องสาวว่า ตอนเย็นกลับมาจากถ้ำพี่จะแวะมารับที่บ้านนะ จากนั้นก็พากันเดินมาร้านกาแฟเพื่อซื้อกาแฟและน้ำหวานกินกันเจ้าฝนก็เดินมาส่งทิวากับเพื่อนที่รถเมื่อทิวาและทุกคนขึ้นรถแล้วก็พากันเดินทางต่อเพื่อไปยังถ้ำ เมื่อยามที่มาเยือนหลายสิ่งมักเหนือความคาดหมาย สำหรับ EP นี้คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ